อ๋อ ซื้อไว้แล้วว่าติ
เออ แต่ว่าคันได้ไปร้านนั้น ไกลไปตัวไร
ครับ
ร้านเพิ่นขายแว่นนั่นเลาะที่โค้งเขาพุ่น
ครับ
ร้าน บอกว่าปู่ฝากมาให้อันนึงนะ แต่เด็ด
ครับ
อันนวดมันให้เอามาให้บ่เขา แต่ว่าเราซื้อกันมันเขา
อืม
มันสิเป็นร้านขายแว่นรุ่นก็ร้านซ่อมโทรศัพท์นั่น
บางสามแยกบ่ครับ
เออมันมันสิฮอดมันยังบ่ฮอดเฮาไปมันอยู่ขวามือนี่
ครับ
มันสิมีร้านอาหารติดติดกับเราหั่นบ่ล่ะ อันร้านขายอาหารนั่นน่ะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดนะ
อืม ครับ
ร้านร้านนั่นล่ะ แต่ว่ามันร้านซ่อมนั่น โอ้เคยให้ มันก็โชคดีงวดก่อน งวดอัน ห้าเจ็ดแปดเอาให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็สิ
อ๋อ
เขาเจ้าก็มาถวายกับผัวกับเมีย
ครับ
เป็นว่าชี้ชี้มันก็มาถวาย
ครับ
แล้วงวดนี้ก็เอาไปละลองมึงแก้ตัวใหม่
อ๋อ แก้ตัวใหม่
แต่ว่าคิดว่าอืมมัน
เอาง่ายๆว่าอยู่ในนี่ล่ะแม่นบ่ปู่อยู่ในกระดาษนี่ล่ะ
เออ เออคือกันตัวเดียว
อ๋อ ตัวเดียวกันเนาะ
แต่มันกินบนไปล่างสองคู่
ครับ สองคู่เนาะ
อืม
อืม
วันนี้ กูก็เลยให้เพิ่นมาหาซื้อ ถ้ามาหาอยู่
ครับ
ศูนย์สอง
อ๋อ
ซื้อไปแล้วก็เลย ถามกันลงมึง
ครับ
แกซื้อแกซื้อห้าร้อย
ครับ
ถึงไหนพอ เพิ่นว่าเขาท่องมาให้คือหนูที่
อืม
บ้านนี้ ออกมากองหน้าผม ให้ผมแล้วล่ะบ้านนี้มันก็เลยลุกหนี มันลุกหนีแล้วมันเฮ็ดจั่งใด บ้านนี้ มันก็หนีไปเลยมันเอากองไว้ให้ผมมันว่ามันมันกองกองมันนี้ก็บ่เป็นเสียงเด้
ครับ
บ้านนี้ ผมก็เลยไปผูกกล้วยอยู่
อืม
กล้วยผมถูกกล้วยมาหาผมผมก็เลยลามกล้วยไป
ครับ
แต่แค่นี้โอ้
อ๋อ
อันนั้นเขาแล้ว คือตัวล่างตัวล่างอันนั้นตัวเสียงแต่ตัวนี้บ่ทันเสียงบ่ถึง
ครับ
แต่ว่านี่เขาพูด
อ๋อ
โอ้โอ้ โอ้นั่นฝากมาแก้ตัวแล้วว่า
ครับ
หลวงปู่จ้อยหลวงปู่
ครับ คือของผมใบหนึ่งเนาะ
เออ
แล้วก็เอาไปให้
คือกัน
อั่นเจ้าของไอ้ร้านแว่นตาอีก
เออ เออเออนั่นแหละ
ใบหนึ่ง
อันเดียวกัน
อ๋อ นะครับ
คนกินกันเดียวกัน
ครับ
ก็คือให้ตัว
โอ้ มีโชคมีลาภเนาะปู่เนาะ
อืม มันนี่ยังคือหัดกันเรา
โชคโชคหมานหมานบ่มีก็สิมาหาคือเก่าหั้นแหล้วรู้จักแล้วบัดทีนี้
อืม อืม อืม
โอ้ยเนาะ
มันยังมี
ครับ
ที่แรกกันถืออยู่อัน ยังเลย วันที่สิบหกอันพฤศจิกายนมันออกกันหนึ่งสี่ก็มันอีหยังก็เก้าศูนย์นี่
ครับ ครับ
ก็ถึงหนึ่งสี่นะ
อ๋อ ครับ
อันบัดนี้ต่อมาก็ได้เจ็ดเจ็ดเก้าผู้ใดผู้เกิดบ่ซื้อกลับมันออกเก้าเจ็ดแต่ว่าเอาซื้อสักให้ให้เขาเจ้าไปสักเจ็ดเก้าเขาเจ้าไปซื้อกลับเขาเจ้า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เออมาต่อมามันจึงได้หาเจ็ดเก้า
อ๋อ จั่งได้ห้าเจ็ด
หาเจ็ดเก้ามันก็สี่สี่
ครับ
บ้านนี้มันก็มันหลุดตรงนี้ล่ะได้หนึ่งเก้ามันเป็นหก
ครับ เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
แม่ กูก็บ่กลับแล้วก็มันใจว่าสิบเก้าก่อน
ครับ
แต่มันเป็นหกหนึ่ง
ครับ
โอ้
ครับ
เออคือตัวกันเจ็ดเก้า
ครับ
กูก็ได้หกเจ็ดพันเจ็ดเก้าตัวกัน
โอ้ ก็ยังไคเนาะ
แต่ตัวนั้นมันหนักตัวที่หายมันสิจังสีมันสิหนัก
ครับ
เออสองร้อยสามร้อย
ครับ
เอาสิตัวเบาเนาะเจ็ดแปดสิบบาทหามเลย
อ๋อ ครับ
อ่ะก็ลองมือ
ครับ
ฝากไปนั่งแต่มัน
ครับ ฝากไปเพิ่นเผื่อมันได้นะครับเนาะ
แล้วเสียวบ่เสียวเออเสียวบ่ออกก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่า
ครับ
ก็คิดว่าคิดถึงเพิ่นเคยคิดนำ
ครับ
มันออกถวายนะ
อ๋อ ครับ
ลองดู
ลองเบิ่งเนาะปู่เนาะ
อืมๆลองดู